ลุงเราเรียกมันดิ
ฟัง
อยู่อยู่อยู่ต่อ
อยู่พี่มันอยู่ต่อ
ลุงไปดิผมกลัว โอ้ยพี่ตีกูมานานแล้วมึงไปวะพี่เปาผมกลัวผมอยู่ตลอด
โดนปรับร้านสนุกสนุก
อยู่ไอ้นี่นะบ้านไอ้
เจอแล้วเจอแล้ว
พี่ตอนซ่อมรถดิพี่ตอน
สาม
ไอ้ต๊อดเหรอ
ผมลงรถ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อะไรนะเดี๋ยว
ผมมาสายพี่อย่าเรียกชื่อผมในวอลนะเดี๋ยวผมโดน
ลุงถามลุงถามลุงถาม
ทำไรอ่ะมึง
ฮะ
ดีครับ
เจอยากมั้ง
ทำไรอ่ะ
กูกลัว
ไม่เป็นไรอ่ะ
น่าน่าจะเหม่อมั้งครับลุง
บัสมันก็ไปภาษาดิ
อะไรนะพี่ เดี๋ยวรอพี่ตอนเข้ามาด้วย
ไหนลองแกล้งมันบอกว่ากูไม่อยู่แล้วกันหรือมันเป็นไรมันเป็นไร
อืมเขาอยู่แล้วพี่ตอนนี้
ได้เหรอไม่รู้เลย
มันเหม่อลุงไม่รู้ไปไหนไอ้ต๊อดอยู่ปะ
พี่ตอนเขาเรียกอะพี่
ไม่กล้าใส่หูฟัง
ลุงลองเรียกมันดิ
ฟัง
อยู่อยู่อยู่ต่อ
อยู่พี่แล้วมันอยู่ต่อแล้ว
ลุงแม็กถามกูไอ้เหี้ยกูกลัวอุ้ยกูกลัวกูกลัวไม่ไม่กูไม่น่ามาเลยเหี้ยไอ้พัน
อยากแม่นดูดิ
เบี้ยวเบี้ยวเลย
ลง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 
ครับพี่
กูกลัว
ฮัลโหลพี่ตอนโบกระซิบ
ไอ้บัสเป็นลูกชายตอนเหรอ
ไม่อยู่หรอ ไม่ใช่ครับพี่ไม่ได้เป็นครับพี่
ผมกลัวผมไม่ใส่หูฟังนะผมกลัวผมไม่ใส่หูฟังนะ
ฮัลโหลพี่ตอนลุงไป
แล้วตอนกลับบ้านเกิดมึงจะไปด้วยปะเนี่ย
ไม่
กลับบ้านด้วยเนี่ย
ไม่
เอาตอนมันเหงาป่ะ
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันพี่แต่แอบว่าคิดถึงน้อย
โอ้โหเดี๋ยวไม่ช่วยเฮียกูกลัว
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมครับ ลุงไปทีผมกลัว โอ้ยพี่ตีกูมานะเร็วมึงไปวะกูจะได้กู
ตอนมายังตอนมายัง
มาแล้วพี่แต่พูดไม่ได้ผมกลัวดูดิมาแล้วพี่
น้อง
กาบีผมได้ยิน
คืนนี้นะพี่เต๋ยิง
น้องชายน้องชาย
ขอร้องขอร้อง
ครับผมไม่ครับ
อย่างสวย
ข้าวไหมครับพี่
พี่
มีใครมีข้าวไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ขอขอเล่นเกม
ลุงเรียกอ่ะลุงเรียก
โอ้
เกมเดียว
มีใครมีข้าวไหมครับ
กูขอให้มึงเล่น
ไม่มี
เก็ตมึงยังไม่มีการจิตใจเล่นเลย
มี
ไอ้
ไม่
ตอนนี้ไม่เข้าปะ
เล่นเมื่อวานก็เล่น
กูเล่นเหี้ย
เช็ดหน้าอก
ตั้งใจเล่น
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ครับลุง
เพื่อนโดนมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มุกกระซิบแล้วพี่ตอน
ขึ้นมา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 
ว่าไง
พี่ไม่ตอบลุงอ่ะเขาหัวร้อนแล้วเนี่ยพี่พี่อยู่แต่พี่ไม่ตอบอ่ะ
ครับลุง
ใช่ไหม
เออ
ลุงครับสวัสดีครับ
เออ
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
พี่ผมกลัวพี่เปาผมกลัวมากผมอยู่ตลอด
กลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวโดนนาแล้วมัน story อ่ะเมื่อกี้รู้ไหมผมทำไงผมตอนหูฟังแล้วผมเดินหนีเลยอะผมกลัวแล้วแกมาแล้ว
ไม่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะโกรธหรือเปล่านะ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าแกมาวันนี้แกมาเร็วสองทุ่มด้วยไง
อู้น่ะ นั่นแหละ
แบบแล้ว เจ เค วันนี้ขาดเยอะด้วย
อืม
แล้วแล้วพอยคือ
อู้จริงเหรอ
เราเราประเด็นคือเราอ่ะเห็นเห็นพี่เห็นตอชอบพูดได้ว่าแบบเออถ้าเป็น เอส เอ็ม ดี ต้องมาครบมาครบอย่างเงี้ยลุงเลยยึดไงแล้วคราวนี้พอตอไม่มาเขาก็เลยแบบรู้สึกเงี้ยถูกปะล่ะ
ผม
ตอนแรกเราเหนื่อยมากเลยเนาะพี่เปาเนาะ
อืม
แบบว่า
ใช่ครับพี่ผมผมเมื่อกี้เขาเดินมาหาผมว่าผมถอดหูฟังเดินหนีแล้วผมกลัว แล้วเด็กแม่งก็เม้นบอกไปมอบเถอะไปมอบเถอะไปมอบอะไร
ให้พี่เรียกเขาให้ไหม
เอ้ยไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับ
อ๋อโอเค
ผมกลัว
แต่เขาเรียกพี่โคตรนานอ่ะพี่ไม่ตอบเขาอะ
เออลุงเรียกหลายประโยคมากเลย
ผมไม่ได้ใส่หูฟังพี่
มึงไม่ใส่หูฟังแล้ว
ผมกลัวแก
โดนนะ
ใช่เหรอพี่
หนักหนักอยู่หนักอยู่แกขึ้นอยู่เพราะแกถามแล้วว่าตอนไปไหน
บอกไปเข้าห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้ไปแกล้งเหม่อไม่ได้ ถ้าเขาไปย้อนดูย้อนหลังมาเขาจะรู้สึกไงเล่า
เออเออใช่ครับใช่ใช่
เขาดูย้อนหลังได้นะ
เออผมมาสายอ่ะผมมาผมมาเหลืออีกยี่สิบนาทีรีประเทศอ่ะ
เออ
พี่เปามากี่โมงวันนี้
ที่มาสองที่มาทุ่มครึ่ง
โหเร็วกว่าผมเลยไอพัดอ่ะ
ใช่
มาตั้งแต่หนึ่งทุ่มอ่ะทุ่มกว่า
ไม่แล้วแล้วอีกแล้วอีกอย่างเมื่อกี้ลุงเดินมาแล้วไอ้ตอสอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมผมสะดุ้งดิ
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยว
โอ้ย
พี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้เขาโกรธหรือเปล่านะแต่แต่เขาถามเขาถามอยู่ไงตอนที่มึงช่วงที่เอาหูฟังออกไปอ่ะเขาก็ถามอยู่
ครับครับโกรธน่าจะโกรธ
มาหรือเปล่า
อยากเป็นบอสแค่รักษาเวลายังทำไม่ได้มึงโดนแน่
ต้องรอต้องรอตอนนี้
โอ้ย ไอ้นี่ลำกูอีกแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ไอ้สุรเชษฐ์
เท่าที่รู้จักมาแกน่าจะขึ้นอยู่พอสมควรอ่ะ
จริงเหรอพี่โอ้โหชิบหายแล้วผมวันวันนั้นไอ้พัดบอกว่าลุงเขาว่าไงนะพัดที่มึงเคยโกหกลุงอะ
ไม่ได้โกหกพี่อะใส่ผมอะพี่อะใส่ความผมอะ
ใส่ว่า
ฉุนอะพี่บอกว่าผมไปอะไรที่พี่ไปปั่น
อ๋อมึงจะไปมึงจะไปแข่งแล้วเขาถามมึงว่าอะไร
เขาเขาผมไม่ยอมบอกเขาไงแล้วเขาก็ฉุนอะเขาบอกมึงอะไรเคียอะไรนั่นแหละเขาบอกมึงมึงไม่เคียอะไรไม่รู้อะตอนนั้นพี่ก็อยู่ผมจำไม่ได้
แล้ววันนี้ไอ้พัดบอกว่าลุงฉุนมากด่า
อะไรยังไม่บอก
ไม่ไม่ที่มึงบอกลุงฉุนมากแล้วด่าในแก๊งเอ้ย
อ๋อที่เขาด่าคนใน
ได้ได้ได้
พี่ต๊อดหลบพี่ต๊อด
หนีดิเอาเว้ยเอาหนีดิโอ้พระเจ้า
ไอ้เหี้ยมันจะเข้าไปทำไมวะ
ไม่มีมาเชแล้วอยากโชว์ไงถ้าลุงอยู่นะลดของได้ไหมเนี่ยโอ้
บ้านอุ้มไปดิ
ตายเหลือจะเชื่อ
มาสายไม่ใช่ไรนะอยากเด่นลุงจะได้ถามตอดไปไปไหนได้อยู่ในสายตาตั้งแต่ยังไม่อยู่ในเมือง
โอ้โห
ก็พี่ตีผมมาเมื่อกี้
มีเงินกับกล่องซ่อมขอเด้อโทรศัพท์พี่ขอเด้อ
แล้วมึงจะเข้าไปทำไมพัดจังหวะนั้น
เปพี่ขอเด้อ
อะไรนะพี่ผมจะซ้ำไงพี่เปาชอบแย่ง
ไอ้ก็ได้อุ้มไปคนนึงตอสพัดพี่เปาหรือบ๊อบก็ได้เพื่อน
บ๊อบบ๊อบ
พี่บ๊อบเลย
พี่เปาเลย
ปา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 ตอนก็ตามนั้นเด้อเดี๋ยวรอลงมาว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
โหพี่ผมจริงๆ
แกฉุดแกฉุดคือคือแกน่ากลัวจริงกูจะบอกให้แกน่าแกน่ากลัวจริง
ก็ไอไอพัดบอกว่าวันนี้แกมาแล้วแกแบบว่าฉุนเฉียวแล้วใครไปพูดแทรกเขา
ไปเถียงเขาเขาไม่ได้ฉุนตอนแรก
เขาพูดว่าอะไร
ด่าจืดเสียเลยต้มจืดไปเถียงเขาไง
ใช่เหรอ
เขาด่าขึ้นอันนั้นอ่ะ
ใช่ด่าจริง
ชุบลุงดิ
เดี๋ยวลุงตายด้วยตอน
โอ้ยไป
บ๊อบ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 
ไปไอ้พัดขึ้นก่อน
พี่ไม่ยอมตอบเขา
เออกูรู้แล้วจะให้กูทำยังไง
อ้าว
กูก็กลัวเป็นเหมือนกันนะเว้ย
พี่วันนั้นพี่ยังใส่ความผมอยู่เลย
ใช่พี่หมดแล้วตายแล้ว
ติดใครหมด
มันมันมันหมดแล้วมันตาย
กูไม่ได้เมินมึงก็ช่วยกูดีบอกว่าตามันไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ไม่ได้หรอคนดู
มาอุ้มมาดิ
บอกว่าตามันไปเข้าห้องน้ำไม่ได้หรอ บอกตามมันไปเข้าห้องน้ำไม่ได้เหรอครับ
โตใช่ไม่ใช่ตรงข้าม
บ้านวีซี วีซีตำรวจบึ้มเลยนะ
บ้านใครนะ บี บี ซี ใช่ไหม
ได้นะครับบ้านแต่เข้าได้นะ
สั่งขี้มูก เฮ้ย
มีใครมารับพี่เก็บเหล็กแถวค่ายไอแถวที่เลี้ยงหมูปะ
ตอสเป็นไรเนี่ยตอส
ลุงเรียกพี่ในวอลอ่ะพี่ต๊อด
รถมัน
เขาถามพี่เป็นไรอ่ะ
ครับลุงครับสวัสดีครับลุง
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เลยไม่ว่าเสียงมึงอ่ะ
เป็นไรเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นไรครับลุง
มึงมึงเครียดเรื่องมาสายเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
เลยวันนี้ไม่ได้ยินเสียง
ลูกพี่เฟรครับผมมา
เขาไม่ว่าอะไรมึงลองไอ้เหี้ยมันขาดแค่คนเดียวเองเดี๋ยวถ้าทีมแพ้มันก็มันก็โคตรมึงได้อยู่เอาจริงๆอ่ะแต่เราชนะไงชนะคือชนะไม่เป็นไรซีเรียส
ใช่ มาก
แต่ถ้าแพ้
ครับครับลุง
ไม่เป็นไรผมก็มา
ขอโทษทุกคนครับ
ตอนไม่เป็นไรผมก็มาสายกันผมมาสามทุ่มอ่ะ
มาสี่ทุ่มเลยใช่ไหมโอเค
ผมมาอะไรอีก แต่ผมรู้นะว่าไฟกันในบ้าน
เราเราต้องเอาเรื่องนอนเป็นหลักอยู่แล้วน้องซีเรียส
นอนก่อนนอนก่อน
เนี่ยนี่แหละ
เพื่อนเปาเปาเป็นไรบ้าง
บ้านลูกรักอะไร
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าตอน
ขอบคุณครับพี่ตีขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับลุง
ลองไอ้แฟงมา
ขอบคุณทุกคนครับ
มันเข่าโค
โดนปรับร้าน
สนุกสนุกถ้าเป็นแบบจริงๆแล้วมันก็ต้องมาให้ทันนะ
ครับครับลุงได้ครับ
อะไรเคครับมีใครเกลียดอุ้มไหมครับ
ลองไอ้แฟงมาสาย
เฮ้ยลงโทษไอ้ตอสไปมาสายมึงเอาให้ตอสอุ้มไปตอสอุ้มดิ
ได้ได้ครับลุง
พี่เปาขึ้นไหมเดี๋ยวตามตาม
ไปหนึ่ง
ได้ได้ครับ
ผมเอาเคสมาให้
เรามีเคส
ได้แล้วครับเนี่ย เหลือกี่นาทีอ่ะ
ตอสไปตอสเป็นเวลาเป็นเวลา
พี่อุ้มไปสองเคสแล้วน้องวันนี้
ห่อเลยครับเคสที่เพิ่งห่อเลย
พี่ไวมากพี่ไว
ได้ครับพี่
ไม่มีแล้วมีใครมีกล่องซ่อมไหมครับ
มีมีกล่องซ่อมมี
ขอขอขอทำไมอ่ะเลขหกเก้าหนึ่งขอ
โอ้ยไหนพี่ชาย
แม็ก
ไอ้เทไอ้นี่ป่ะเนี่ย
วินวินยังโดนไล่อยู่
อุ้มอยู่แดงป่ะ
แล้วครับหลุดแล้ว
กลัว
อะไรนะ
ไปวินตอนลง
ใช่พี่ป่ะตรงแดงนะพี่ป่ะอยู่หมดแล้วนะ
ไม่ใช่
ได้เวลาดิ่นอะไร
โกโก้โก้โกเลยพี่เดี๋ยวตาม
พี่อาอยู่ไหน
นินจาโกนินจาโกนินจาโก
รถประมูลมันเล่นเขาดี
พี่หาน่าจะอยู่บ้านอดัม
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ผมผมจะแวะเติมน้ำมันสักแป๊บหนึ่งในบ้านเข้าได้ใช่ไหม
เอาได้มาเลยมาเลย เต็มเยอะ
ไอ้แฟงอะ
ใครล่วง
ล่วงอ่ะ
เอ๊ะรถ
พี่เหลือพี่ยาวเอ๋ยเลยเหรอกี่นาทีเนี่ย
เออแล้วน้องเออแดกอะตอนนี้
ตอนรู้กฎหมายยังอ่ะ
รู้รู้แล้วครับผมไม่ไม่บัฟเลยครับ
สตาร์มึงโกรธไหม
ทำไมเสียงมึงกลัวอะไรวะ
อะไรพี่เปา ไม่
มีใครหลุดไปแล้ว
เสียงเป็นอย่างนี้พี่
มีใครหลุดไปเลยบ้างยัง
พรุ่งนี้วันแม่สรุป
อุ้มครับ
ได้เวลาเรียกลุงเลย
จะพุ่งเข้าบ้านเลยนะ
อะไรนะ
จะรอพุ่งเข้าบ้านเลยนะน่ะ
รออะไรอ่ะเอออันนี้น้องเองเองทำไมถึงมาตายอ่ะ
ตำรวจตรงร้านหรูนะครับพี่
โหน้องฮัลโหล
ตอนนี้ไปไหนแล้วนี่ลูกพี่
อยู่ข้างบนเหมือนเดิมครับเนี่ย
เฮ้ยเสียงอยู่ขวา
เข้าบ้านเติมน้ำมันเลยนะ
ได้เขาได้
ทำไมเรามาเรามาโมงอ่ะเขามาโมงไว้ตรงคนเนี้ย
พี่พี่ตอนครับ
ครับ
ผมแอบเอาเอารถไปใส่ตุ๊กตามาเป็นไรไหมเนี่ยพี่
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นน้องไม่เป็น
อ่ะพี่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 ดูตรงเบาะหลังดีมีที่น้องนั่งสีชมพู
เราไม่ได้ไฟใหญ่กับมันเลยนะเนี่ยเฮ้ยบีบีซีมันตีกับใครอ่ะ
ไปใหญ่ดีกว่าไปใหญ่ดีกว่า
แก๊งเคนแก๊งใหม่
แก๊งใหม่ครับแก๊งใหม่แก๊งใหม่
แก๊งดำ
ส่วนใหญ่จะเป็น แอล จี อาร์
ถามเขาอ่ะเขาเขาจะไฟใหญ่หรือเปล่า
รีตบเขาไปใหญ่ดีกว่ากระชับมิตรดิ
ใช่กระชับมิตรเราจะได้รอวอร์มทีมด้วยมึงชุบศพเขาก็ได้ไฟใหญ่
โอเคครับ
ผมดีแล้วนะครับ
งั้นผมรีเขาเลยนะ
ตอนไปใหญ่ตอนไป
ชุบเลยเหรอครับ
ชุบเลยเหรอ
เลยเลยปล่อยไปเลย
งั้นไปบ้านไปบ้านแฟงไปบ้านไปบ้าน
ไอเดียว
ไอ้พัดชุบเขาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชัวร์แป๊บนึงผมไปเอาของ
ไปไปชุบเขานี่ก็ได้ไปชุบเขาที่นี่ก็ได้
ไฟใหญ่เขามียี่สิบคนเด้อ
อุ้มอยู่เหรอ
โอ้น้อยจังอ่ะ
ยี่สิบกว่านะ
อะไรอ่ะ
เขาเลยไหม
เออ
ประมาณแต่แต่สามสิบครับเกือบเกือบสามสิบยี่สิบกว่า
ใช่เหรอพี่ตอนตอนตอนเย็นอ่ะมันมาทักผมมันบอกว่าขอขอเล่นคนจำกัดได้ไหมครับ ผมบอกว่าผมผมไม่รู้ว่าคุยว่าอะไร
มันตอนแรกไม่ได้คุยเรื่องคนจำกัดมันจะมาขอวันนี้สามสิบสามสิบแต่มันไม่ทันแล้วไงสัญญามันเขียนไปแล้ว
อ๋อ
ไอตอดหลานรักลุงเม็กแค่นั้นแหละ
อะไร
ถึงว่าทำไมเขาไม่เขาโดนเรา
ไม่ไหวแล้วงั้นอ่ะ
แล้วยังไงเดี๋ยวจะให้ชุบเลยไหมครับ
เขาไม่พอเพราะเนี่ยบอกเขาบอกคนเขาลาเยอะ
อ๋อ
ใช่แต่เขานัดวันนี้ <laughs> แล้วก็มาลาวันนี้มั้งไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่ถ้าเล่นแบบเนี้ยไม่ถ้าเล่นแบบเนี้ยมันมันเปลืองของเขาด้วยเฮียมันไม่ได้อะไรเว้ยการทำนี่คือหาข้อผิดพลาด ของแก๊ง
โอ้ยจะจบแล้ว
ถ้าตีอย่างงี้เหมือน